สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์ ประกาศมอบเงิน 100,000 บาทช่วยเหลือครอบครัวนักดับเพลิงโรงงานหมิงตี้ที่ติดโควิดดับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาพิธีกรดังณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กณวัฒน์ อิสรไกรศีลพร้อมระบุข้อความอัดอั้นตันใจและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่ล้มเหลวมาโดยตลอดนอกจากนี้ณวัฒน์ยังกล่าวถึงนายนฤพลวงแย้มพนักงานดับเพลิงอบต.บางฉลงที่ติดโควิด -19 เสียชีวิตภายในห้องน้ำที่ทำการอบต.บางฉลงหลังเก่าหลังไปช่วยดับเพลิงในโรงงานหมิงตี้ซึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานหมิงตี้นี้ทำให้มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงติดโควิด 21 นายโดยณวัฒน์ยังประกาศว่าในวันที่ 22 กรกฎาคม 64 ตนจะมอบเงินให้ครอบครัวนายนฤพลวงแย้มเพื่อยกย่องในความดี 100,000 บาทเป็นเงินส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องบริษัทก่อนทิ้งท้ายทวงถามไปยังเจ้าสัวว่า100 ล้านกล้าให้ไหมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ